สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ Nitsa London พาเพื่อนๆมาเก็บดอกสับปะรดดิบนะคะ เพื่อที่ไปทำน้ำชานะคะ หรือภาษาอังกฤษก็เรียกว่า Pineapple Weed นะคะ หอมอลังการมากๆนะคะ เพื่อนๆไปชมกันเลยนะคะ เก็บไม่หวาดไม่ไหวนะคะ เอาไปทำขนมก็ได้ด้วยนะคะ เชิญไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ก็มีสาวสวยมาช่วยเก็บด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักก็ นี่เลยค่ะ คือสาวอ้อนะคะ ลูกสาวคนสวยนะคะ นางกลับมาจากที่โรงเรียนมหาลัยแล้วนะคะ ก็พามาเดินป่าเลยค่ะ มาหาเก็บผักเก็บผลไม้และเก็บ ดอกไม้ไปทำน้ำชากัน ไปรับชมกันเลยค่ะ ไปเก็บด้วยกันนะคะ
อืม
หอมไหมคะ
หอมมากเลยแม่
เก็บอะไรคะ
เก็บชาค่ะแม่
ดอกสับปะรด หนูอย่าเอาต้นเดียวหมด
โอเค
แย่เอาหลายๆต้นเนี่ยค่ะ น้ำชาออร์แกนิกนะคะ เยอะมากเลย เนี่ยเนาะ หอมมาก
ไอจะเอาอันใหญ่เนาะ
เอาไปเลย เก็บเยอะๆเลยลูก ที่ดอกมันใหญ่ๆนะ เอาดอกมันใหญ่ๆ ดอกเล็กๆก็เก็บไว้
Welcome to Molly Farm.
เยอะมากเลยพี่น้อง เคยเห็นไหมเนี่ย ใครรู้จักไหมคะ หอมมาก เขาเหมือนดอกคามาเมาแต่ว่าไม่มีกลีบนะคะ It's no petal เนี่ย พาลูกหากิน <laughs> เพียบเลยนะคะ หลังจากที่เก็บชาเสร็จแล้วก็พากันไปเก็บผลไม้ต่อนะคะ วันนี้ได้ลูกมาใหญ่มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาโตเต็มที่แล้วเนาะ แล้วก็เปลือกก็เงาเหลืองๆแล้วน่าจะ ใกล้สุกแล้ว พวกเราก็เลยต้องเก็บมาเยอะๆเพื่อเอามาดอง เราเก็บเฉพาะข้างล่างนะคะ ข้างบนเอาไว้ให้นกเขาค่ะ ไม่แย่งนกนะคะ เราแบ่งกันทานนะ